พ่อง แม่งเอ้ยบ้าแล้วบ้าไปแล้ว เอานี่นะครับจะมาบวก พอป๊อกบา14เอ้ย15ดิบวก5นะฮะกับเตียโก้ซินวาบวก5หัวร้อนเลยสัตว์มึงให้กูบวกจริงอะ เฮ็ดเค เอามึงว่ามึงเปิดกล่องหมดแล้วใช่ไหมนี่เปิดของหมดแล้ว เฮ็ดเค แล้วมาติดนี่กูขอบวกอีกได้ไหมนี่ เฮ้ยมึงมีแต่ตัวหน้าบวกขนาดนั้นเลย ให้เจมส์โรดริเกสนี่น่าจะบวกติดอยู่นี่ ขอไปเครื่องสังเวยได้ไหมนี่ โอ้โหเพื่อนกูแม่งมาว่ะ มา เราเน้นไปที่ป๊อกบาเราไม่เน้นซินวา มา เจมส์โรดริเกสเลยครับโอ้โห ไอ้เหี้ยแม็ก อย่าไม่ตีไอ้สารนี่ก็แช่งแล้ว กูเรียกเฉยๆ ไปหนึ่งตัวเจมส์โรดริเกสขึ้น4ไป ก็ติดอีกดิ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ดวงกูแม่งมาไง มันหาดวงกูแม่งมาไงไอดีเพื่อนเนี่ยไอดีคนอื่นนี่มาหมด ไอดีเพื่อนกูก็เปิดได้หน่อยเอ็กไอกูเปิดให้ไอสัตว์พ่อมตาย โอ้โหแต่กูแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย3รหัสกูอะ กูนี่ร้องเลยไอสัตว์ ไป เจมส์โรดริเกส ไปแล้ว โอ้โหแยกไอสัตว์มึงก็พูดว่าแหก ไปแล้วครับประเดิมไปหนึ่งตัวโอ้โหกู้ไม่ได้ด้วย ตัวที่สอง ตัวที่สอง เดี๋ยวต้องให้มันชนบ่อยๆก่อนต้องทำใจก่อนเฮียหัวร้อนมึงพากูหัวร้อนไอดีมึงเนี่ยไอสัตว์กูว่ากูจะเข้าไอดีกูไปเล่นเนี่ย ไอดีกูแม่งโคตรเสียดายเลยกูตีเฮียอะไรก็แตกไอสัตว์ตอนแรกทีมกู1,750เหลืออยู่1,600เป๊ะเลยตอนเนี้ยโคตรเสียดายไอสัตว์หัวร้อนที่ผาย เตียโก้ซินวา ติด5ครับ1ตัว84ล้านมา ป๊อกบานี่พูดจริงขอเนี่ยขอต่ำซะถ้าติดอะ ให้กูซะกูขอ มึงค่อยตีบวกซินวาซินวาก็ 200M แล้วสัตว์ ให้กูฮะเพื่อนกัน ได้ ขอให้กูเก็บ M ก่อนแล้วกันอย่าห้ามตีบวก6นะ กูเอาจริงนะ เออได้กันได้คุยกันได้ ติดแน่นอนระดับกูแล้วเนี่ยโอ้โหเฮียกูแล้วก็เจมส์โรดริเกสอะติด4ไปแต่บวก5 2เว้ยกูบอกอยู่ ไอ้เฮียลาฮิมสเตอร์ลิงก็ติดอีกตัวล่อกูเนี่ยเฮียติดดีใช่ไหม เฮ้ยลาฮิมสเตอร์ลิงบวก4ติดอีก3 ตำ 1มันต้องหมายให้สุดไอ้ฮา ไอ้เฮีย4 ตำ 1สังเวยเฮ้ยบวก5กี่ตัววันนี้นี่4ตัวไอ้สัตว์ เฮ้ยแตกไปสังเวยสังเวยเขาเรียกว่าสังเวย เดี๋ยวมันกู้อยู่กู้สเตอร์ลิงอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวบอกนะกู้ได้บวก4อ่ะ เฮ้ยกู้ได้บวก4พ่อมึงตาย เฮ้ย พี่แฮม top form อ่ะวันเนี้ย พี่แฮม top form ไอ้สัตว์ เฮ็ดแม่ พี่แฮม top form ว่ะเอาเรื่อง ไปใหม่ไปใหม่ ชนสัก3ที ไป3ที2 3ไป เจ้าของรหัสเจ้าของไอดีก็อยู่ด้วยฮะมันเสียวใช่ไหมโอ้โหแตกว่ะ กู้ก่อน เออ โอ้โหกู้ได้บวก1เฮ้ย ถึงไคลแม็กแล้วว่ะต้องทำสูตรต้องทำสูตร เฮ้ยเอ้ยพากูหัวร้อน เดี๋ยวเนี่ยไอ้เหี้ยหัวร้อนไปบวกของตัวเองอีกไอ้ชิบหายยิ่งไม่มีตังค์อยู่ นี่เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะเล่นมันเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยสัตว์ เดี๋ยวเล่น SW ดีกว่าเปลี่ยน SW สู่เที่ยไม่รู้ โอ้โห90เลยสัตว์ โอ้โห137ล้าน อาทิตย์ก่อนเพิ่งบอกรูนี่11ไปบวก6ไอ้สัตว์แล้วก็ไม่เคยเห็นแสงสีม่วงอีกเลย เฮ้ย ชนกี่ทีดี แม็ก เพื่อน เฮ้ยอย่าไม่ตีดูอยู่หน้าปอกบาร์เนี่ยชนกี่ทีดี ได้เพื่อน มาเริ่ม1 2 3เด้งออกแล้วปล่อยเฮ้ยแม็ก ไอ้เชี่ย โอ้โห กูมา บวก4ขอซะ1ละ2แล้ว3โอ้โหได้บวก3สินวาไหมต่อไหม เออร้อนร้อน ได้ หัวร้อน ไอสัตว์ กูหัวร้อนรู้จักไหม หัวร้อนเกมมิ่งเนี่ย โอ้โห กูว่าแล้วแม็กต้องเล่นกูแล้ว โอ้โห มึงทำกูละ ไอ้เพื่อน เพื่อนเลว เดี๋ยวต้องรออีกก่อน เฮ้ย กูแบบ กูบอกของคนอื่น กูอยากให้ทำแบบให้มันจริงจังหน่อย เราต้องใส่ใจไง ไอ้สัตว์ ปักปั๊บปั๊บไป โอ้โห แต้มมึง140,000แล้วไอ้เหี้ย แต่ไม่มีเนี่ย ไม่ได้เงินเท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่ โอ้โหวันมียองไม่ใช่แพทนี่แพงเหรอ 42เหรอ โอ้ หัวร้อนรับแม่ง โอ้ยเฮียบวก6ซินวายสัตว์ อาทิตย์ก่อนตอนบวกตอนได้เงินไอดีเก่าอ่ะวิว90กูก็ไปบวกติดเหมือนกันเตียโก้ซินวา W อ่ะ100 กว่าล้านไปหัวร้อนบวก7ต่อไอสัตว์ ร้อนชิบหายเลย เอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วเตียโก้ซินวา กูว่าสูตรมึงไม่รุ่งมันต้องสูตรกูว่ะ เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนสูตรกูนี่มันสุดยอดดูแล้ว แม็กเอานะ3 2 1นาวขาวชน ไปแล้ว โอ้โหพ่อมตายแตกหมด บวกมาโอ้โหได้บวก2ว่ะ ไอสัตว์ Good night see you again tomorrow อ้าวแยก